ตาแซวยายสนว่าแก่แล้ว เดี๋ยวได้ <laughs> นั่งในเตาแล้วแกบอก
Maskotti.
<laughs> อยู่งี้เด้อพี่น้องเอ้ยอยู่ตรงนี้เด้อ เป็นกำลังใจให้เด้อ <laughs> เป็นกำลังใจให้ทุกคนเด้อมาดูทางนี้จ้า <laughs> ขนาดตะเกาะมีผัวฝรั่งเกาะก็ยังลำบากอยู่ป่านนี้ <laughs> อดขำไม่ได้พี่น้องเอ้ย มาเด้อเอาไปดูเด่นเด้อสองตายายนี่ <laughs> เหนื่อยก็พักเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> หิวออกจากป่าไม่ไหวดอกคุณตาหิวเองจ้ะคุณตาหิวเสร็จแล้วคุณตาก็ไปเอาน้ำมาให้กิน <laughs> โอ้ยหมดแรงแล้วพี่น้อง ได้ถังคือเอ๊ะยายสนได้สองถังแล้วจ้ะ <laughs> สู้กันต่อไปเนาะค่ะเนาะ สู้จนกว่าจะหมดออเดอร์ <laughs> ถามว่างกไหมไม่งกดอกพี่น้อง <laughs> อยากได้ตั๋วเครื่องบิน <laughs> โอ้พอคุ้มค่าตั๋วเครื่องบินเราก็จิละแล้วพี่น้องเอ้ยเมื่อปีที่แล้วเหมือนกันพอมันหายาก บอกคุณตาเลยคุณตาจบเลิก <laughs> ออเดอร์ก็ยังไม่หมด แต่ว่าบอกคืนออเดอร์เขา บอกคืนออเดอร์เขาบอกว่า <laughs> ตาตาไปคืนออเดอร์ไปไม่ไหวแล้วขาไม่ไหวแล้วหัวเข่าไม่ไหวแล้ว บลูเบอร์รี่ดกดกปีกายนี่พี่น้องเอ้ยแต่เอาไม่ได้ <laughs> เหมือนที่บอกแหละมันเน่ามันเสียมันเอาไม่ได้ บอกคืนออเดอร์เขาสาดเซเลยพี่น้องเอ้ย นี่แหละค่ะชีวิตของเราสองตายาย สู้กันต่อไป ปากท้องยังกินเป็นเนาะ ถามว่าอยู่ก็พออยู่พอกินไหมพออยู่พอกินอยู่ค่ะ ถ้าว่าไม่อยากกลับไทยก็ไม่ดิ้นรนป่านนี้ดอกจ้ะ อยากได้เงินไปใช้ เราไปเราก็ต้องใช้ต้องจ่ายเนาะค่ะเนาะ อันนู้นอันนี้ ลูกเต้าเขาหาให้กินได้ไหมเขาหาให้กินได้อยู่เผื่อเราไปนู่นไปนี่เราก็อยาก หลานค่ะ มีหลานสี่คน ที่หาอยู่นี่ที่ทำอยู่นี่พอได้ค่ะ เรียนพิเศษหลานมั่งอะไรอย่างกันนี่นะคะ ก็สู้กันไปเนาะค่ะเนาะ ถามว่า อยู่ได้ยังไง ตอนนี้ยายสวนก็ตกงานคุณตาก็เกษียณเด้อ ได้เงินคนตกงานก็ ไม่ได้สักเท่าไหร่หรอกค่ะ ก็ได้พอกินพอกินพอใช้ค่าหวานค่ายาอะไรอย่างกันนี่แหละค่ะ ค่ากับข้าว ค่าน้ำค่าไฟช่วยกันสองคนตายาย อันนี้เราก็มาหาพิเศษค่ะ หาพิเศษเพื่อที่ว่าจะได้ซื้อตั๋วไปหาลูกหาหลานเนาะค่ะเนาะ ก็มาลุ้นกันค่ะว่าจะได้ตั๋วไหม <laughs> ได้ใบเดียวก็เอาเนาะทิ้งคุณตาไว้นี่ <laughs> เหมือนคลิปที่แล้วบอกมาเนาะค่ะเนาะ <laughs> ไม่อยู่ดอกเดี๋ยวแกก็ไปด้วย คุณตานั่นแหละอยากไปเพราะว่าคุณตาไม่ได้ไป2 ปีแล้วค่ะ ยายสวนไม่ได้ไปอยู่ปีเดียว แต่คุณตาไม่ได้ไป2 ปีแล้วค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวชมบรรยากาศกัน เก็บเบอร์รี่ต่อสู้ต่อกันเด้อค่ะเด้อ ให้กำลังใจทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวเห็ดก็ จะได้ออกหาเห็ดแล้วค่ะ เพราะว่าตอนนี้มันเป็นเห็ดแดงกับเห็ดเหลืองขึ้นเด้อค่ะเด้อเห็ดไอ้ มันปูค่ะ แต่ว่าเราขอหาเงินก่อน เดี๋ยวคลิปเห็ดเดี๋ยวตามมารัวๆเลยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะเด้อ เดี๋ยวจะได้ชมคลิปต่อๆไปเดี๋ยวเปลี่ยนคอนเทนต์เดี๋ยวมันจะไม่เห็นค่ะ เดี๋ยวต่อไปก็จะเก็บเห็ดรัวๆแล้วค่ะ บางทีเราก็เจอดกดกด้วยค่ะ แต่เอาไม่ได้ เน่า เทใส่ถังแล้วอัญญะสินเลยพี่น้องเอ๋ย นั่นแหละถึงบอกว่าหายาก เบิ่งเห็ดดอกนี่อ้าว อันนี้ก็ดอกใหญ่อยู่ อันนี้ห้าเป็ดโหลดเด้อพี่น้องเด้อ เอาไปนึ่งเด้ออันนี้ เอาไปนึ่งแซ่บๆจ้ะ มดก็เต็มเลย มดก็อยากกินคนก็อยากกิน อ่ะเบอร์รี่ก็งามใส่ปากสักเม็ดก่อน หวานหวาน เจอดอนนี่ซาบลาบเลย นี่แหละที่ว่ายายสนเคยบอกว่า ถ้าคนไหนรู้ป่าเขาจะได้เบอร์รี่เด้อค่ะเด้อ เขาจำดอนจำป่าได้เหมือนยายสนนี่แหละค่ะ ป่านี่ยายสนมาประจำแล้วดอนตรงนี้พวกเราจะมาเอาประจำ เราก็จะรู้ก็จะได้แบบนี้ เดี๋ยวตั้งกล้องเก็บจ้ะ ไปตั้งหลักมาจากตรงนู้น เดินแทบจะไม่ได้เลยมันเต็มไปหมด นั่งตูดเอาเด้อพี่น้องเด้อ นี่แหละค่ะยายสนถึงบอกว่าถ้าคนไหน หาป่าเป็นที่ว่าพี่น้องลูกหลานที่ว่ามาตามบริษัทเนาะค่ะเนาะ คนเขาเคยมาประจำเด้อเขาจะได้ผลไม้ สองหนึ่งโชเฟอร์ต้องเก่ง เก่งหาป่า สองคนนั้นต้องรู้จักป่า เออ ป่านี้เราเคยมา แล้วตรงไหนมันเคยดก ดอนไหนมันเคยมี นั่นแหละค่ะจะจำได้ คนที่เข้ามาประจำน่ะเขาจะได้ตังค์จ้ะ แบบยายสนเก็บประจำใช่ไหมคะ เราจะจำป่าได้เลยจำดอนได้ด้วยซ้ำไปป่านี้ดอนนู่นตรงนี้มี มันเพราะว่าทำไมถึงว่าเป็นดอนมัน ที่มันบางทีน่ะ เราจะดูตามสภาพอากาศ ตรงไหนมันชุ่มมันชื้นไงค่ะ มันก็จะดกเป็นกองเลย อันนี้ก็เต็มเลย พอเอาได้อยู่ค่ะ ไม่เน่า อันนี้ก็ยังชั่ว ถามว่าลูกโตยังไม่โตดีค่ะ ฝนเพิ่งเทมา อันนี้เขาเป็นทีหลัง ทำไมถึงบอกว่าเขาเป็นทีหลัง เพราะว่าหิมะมันละลายไม่พร้อมกันนั่นเองค่ะ ช่วงตรงไหนหิมะมันเยอะมันก็ละลายทีหลังอะไรอย่างกันนี้ดอกมันก็จะขึ้นทีหลัง ตรงไหนเป็นดอกทีหลังมันก็เลย สุกทีหลังเนาะค่ะเนาะมันสุกไม่พร้อมกันโอ้ยคุณตามาอยู่ข้างหลังกล้องนู่นจ้ะ เสียงถังละปกละปักแล้วนะ
Pieni.
เปี้ยนี่แกบอกลูกเล็ก เปี้ยนี่เอ๊ะให้ตา
No kyllä se on.
Se on marjaa แกบอกลูกเล็ก
Tuolla isompia.
<laughs> ไม่ได้ปลูกเนาะพี่น้องเนาะ ขอหาเอาที่วางขาไปเด้อ งอหัวเข่าก็ไม่ได้คานก็ไม่ได้
Iso. Tervo isompi.
ไปหมดแล้วจ้ะ มาละมาละมาละ เสียงอยู่ข้างหลังพี่น้องควกคากควกคากอยู่นั่น โอ้โห เดี๋ยวมันดกมากเลยเป็นโดนเลย เล็กก็จะเอาแล้วค่ะขออย่ารอดตะข่ายก็พอที่ว่าอันที่ไปร่อนเนาะ ที่นอนเอาแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยป่าลาบแล้วไปไม่ไหวแล้ว แม่ ตั้งแต่เดินมาไม่รู้ว่าไป กี่กิโลแล้วนี่3 คลิปนี่พี่น้อง <laughs> คลิปนี้คลิปที่3เด้อวันนี้พี่น้องจ๋า ปะเกาะเดินจนหมดแรงแล้ว กระดืบเอาแล้วนี่ ถ้าทำหน้าบ้านเองถอนกาคือจะได้นอนถอนแล้วแหละพี่น้องรุ่นนี้ หัวเข่าไม่ไหวจ้ะ ไปบ้านเองน่ะ พี่ๆเพื่อนๆ เขาไปเต้นอาราบิกกันยายสนเต้นไม่ได้หรอกแกพี่น้องเอ้ยไปแกว่งแขนวักไว้วักไว้อยู่เงี้ย <laughs> หมดสภาพ <laughs> หัวเข่าเสื่อม ปีนเขาถูกปีหลายพี่น้องเอ้ยเอาไว้ดูเล่นเด้อสองตายายนี่ป่า พอดูเล่นอยู่เด้พี่น้องเอ้ย <laughs> เซ็งๆกับมาหายายสนเด้ออีสานฟินแลนด์ยายสนฟินแลนด์คนเดียวกันนั่นแหละค่ะพี่น้องจ๊ะ เปลี่ยนชื่อช่องจนว่า จักตะลบเลยยังไม่ดังสักทีอยู่ สิงหานี่เดือนหน้าก็ครบ3 ปีแล้วเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งติ้งติ้งไว้เด้อพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวพาเข้าป่าเฮ็ด มวนกรุ๊ปเด้อพี่น้องที่เด้อ <laughs> ขออย่าให้เป็นคือพี่กายเด้อ ได้นี่ขูดแงบๆนี่ใหญ่ด้วยเด้อุ้ยงามด้วย ลูกเกี้ยงนองเลยพี่น้องเอ๋ย คลิปก่อนหน้านี่เด้อมาแต่เช้าหลาย บ้าพี่น้องเอ้ยอยู่แต่ที่เอาสวิงมาสอนเอาเป็นน้ำโชคเลย <laughs> กินก่อน เหนื่อย คลิปนี้ใครแน่ ลูกค้าคนไหนได้ถังนี่โอเคพี่น้องแห้งแห้ง ต่อกันเนาะ
Minä nyt sitä teen lähden heti.
เยอะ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  เนี่ยเป็นเรื่องคุณตาก่อนเด้อ ดกหลายพี่น้องเอ้ยตรงนี้ แยกแทรกเลย ที่แยกนี่ไม่เพราะอะไรดอก ไม่อยากให้แมคโครพ่อใหญ่มาใกล้ น่าแกตักไม่เกลี้ยงพี่น้อง แมคโครแกนั่นน่ะ แกเสยเอาแตะลูกบนๆ แมคโครน้อยคุณตานั่นน่ะ ตักไม่เกลี้ยง แต่แกได้แต่ลูกใหญ่ๆเด้ เพราะว่าแกเสยเอาแต่บนๆ หลุดเฟรมไปหมดหรอพี่น้อง แมคโครน้อยยายก็นั่นน่ะแกเดินลุยเหรอยายก็มาตักตามก้นแก โอ้ยตรงนี้ อีโซ
Perään ne isot sitten.
4 วันที่แล้วมามันยังไม่สุกจ้ะ เข้ามาแล้วที่ว่าวิ่งหนีขวนมันเต็มนั่นแหละ วันนี้ก็เลย กลับมาใหม่ ตอนนี้สุกแล้วค่ะ ถ้ามันไม่สุกขวนมันก็ไม่รุดก็จะเด้อ บางทีถ้ามันไม่อิ่มน้ำมันก็ไม่รุดคือกัน มีสองประเด็นเด้อ ที่ว่ามันจะติดขวน หนึ่งไม่อิ่มน้ำ สองไม่สุก ปีนี้อิ่มน้ำจ้ะฝนดี สุกแล้วก็ขวนหลุดอยู่ค่ะ อย่าไปตักเอากล้องยายเลยค่ะ ระวังระวังเด้อพี่น้องเด้อคุณตาตักอยู่นั่น คุณโปแต้วนะแกเทใส่ถังยายสนบับบับเด้อเดี๋ยวก็เต็มแล้วจ้ะ สั่งปลาซาดินเข้าไว้อีกแล้วมาป่านี่มาไล่เขาโทรแต่ไปเอาปลาทุกที กำลังจะได้ผลไม้ มีสายเรียกเข้าอีกแล้ว ให้ไป เอาปลาซาดินปลาสดนะคะมัน อยู่นานไม่ได้เดี๋ยวมันจะเสีย ซื้อเขานั่นแหละค่ะเขา ไปหยามมองขึ้นมา เขาโทรว่าจะเอาไหมพ่อใหญ่นี่ก็ เลยรีบอีกแล้ว รีบหลายตักผลไม้แตกเมื่อเนี่ย พ่อใหญ่เอาแมคโครตักแป๊บเดียวเต็มถังเด้อวันนี้พี่น้องจ๋าตาเอาแมคโครตักเบอร์รี่เด้อในคลิปนี้ชื่อเรื่อง นี่ค่ะลูกนวลๆเลย ถ้าฝนมันไม่ตกนะถ้าเราตักไม่แตกมันจะนวลพลุเลยเด้อค่ะเด้อ อันนี้ยังว่ามันเปียกฝนอยู่ คุณตาแกมือยาวเนาะ มีแมคโครน้อย ตักเอาตักเอาแป๊บเดียวเต็มถัง ถ้าดกๆแบบนี้นะแกตักแป๊บเดียวเอง ไม่ปวดหลังดีด้วยคุณตา เอาห่างๆนี่ก็ลูกใหญ่ เปียกกระบุกกระบูดหมดเลยพี่น้อง <laughs> ปานทำนาพี่น้องเอ้ย สนุกเออ ปีไหนเนาะจะไปเจอเขาทำนาสักทีจะไปช่วยเขาดำนาหลายปีแล้วไม่ได้ไปสัมผัสพี่น้องเอ้ย คิดถึงบ้านเอง คิดถึงทุ่งนา เนอะเดี๋ยวนี้เขามีแต่หว่านเนาะพี่น้องเนาะ เขาไม่พากันทำ สบายเออ ตอนเป็นเด็กน้อยอะลำบากแท้ ตื่นแต่ตี 3นาไกลบ้านพี่น้องเอ้ย นั่งหลังควายไปส่งพ่อ นาก็ไกลไกลสมัยก่อน ไปตั้งแต่ตี 3พระตีระฆังยังไม่ถึงนาเลยยาย นาไกลบ้านโพดพี่น้องเอ้ย เป็นเด็กน้อย หัวแดงจ่อนหัน เขาเรียกแต่อีสาหร่ายแห้งพี่น้องเอ้ย ทำไมสาหร่ายแห้งผมเส้นน้อยๆบางๆพี่น้อง สมัยก่อนไม่มียาสระผมเอาแฟบฟอกพี่น้องเอ้ย ป๊าดผมแบบ กี่เอาส่ำไหน แดงแจ่นแหน ทั้งเหากับพวกนั้น โอ้ย อย่าให้เหลาเลยพี่น้องเอ้ย ตอนเป็นเด็กน้อย แต่ชีวิตมีความสุขเนาะ มีความสุขมาก ในวัยเด็กนะคะ ตาหายไปไหน เสียงอยู่ข้างหลังยายหนุ่มกล้ามกล้ามอยู่นั่น จะเต็มแล้วพี่น้อง ช่วยกันดำเมื่อกี้นี่ โอ้ย ถึงว่าแกหนีพี่น้องเอ้ย มันมีลูกเสียเยอะ เดินหนีตรงนั้นแล้วพี่น้อง ได้สามสี่กระบอก กำลังตักมันๆ ยังไง เจอลูกเน่าจ่อย มาหาห่างๆกันนี่มัน ถ้าต้นห่างๆอย่างกันนี่มันไม่ค่อยมีลูกเสียจ้ะ อ้าว ลูกนี่คือนอนเอดเลดระบายละ <laughs> ดกหลายต้นเขาน้อยพี่น้องดู ช้อนเอา เอา มือเดียว มือหนึ่งก็ถือกล้อง อันเหลือบกัดมือปวดนุบๆเลยพี่น้องเอ้ย เหลือบหลายหลาย เหลือบเหมือนเหลือบกัดควายบ้านเรานั่นนะคะ มือไหน มือที่ตักเบอร์รี่นี่แหละ พอมันกัดแล้วมันติดโดเลยนะ ถึงว่ามัน เวลามันกัดควาย ควายสะบัดยังไงมันก็ไม่ออกอะ อันนี้ก็เหมือนกัน มือยายแกว่งอยู่อย่างกันนี่แหละ มันกัดเอาซะ คือจะบวมอยู่ดอกนี่ ปวดนุบ คุณตาออกไปแล้วค่ะ เจอผลไม้ดกๆ แต่เราก็ไม่ได้ว่าจะเก็บไปเยอะเด้อจ้ะเด้อ สี่ถังก็คือสี่ถัง ได้สี่ถังครึ่ง <laughs> ก็เลยวิ่งตามคุณตาจ้ะ หนีป่าผลไม้เมื่อกี้ คุณตารีบ อันนี้มันแก่ไป วิ่งตามคุณตามาเจอเห็ดค่ะ อันนี้เห็ดผึ้ง มันจะมีสองสายพันธุ์ นอกกิตตติกับ แลมาตติเด้อ อันนี้เป็นสายพันธุ์เล็ก อันนี้ต้มทั้งดอกเลยค่ะ อร่อยมาก เอาทำราดหน้าเด้อจ้ะเด้อ อันนี้แหละค่ะ อันนี้จะเป็นนอกกิตตติหรือเลมาตตินี่แหละค่ะ ไปเอามีดมาเก็บเห็ดไป เก็บเบอร์รี่ไป เจอเห็ดก็เอาเห็ดได้เยอะอยู่ค่ะ ได้หม้อแกงหนึ่ง เดี๋ยวจะไปแกงใส่หน่อไม้ สำหรับมือใหม่อันนี้เด้อค่ะเด้อ มือระกือเสียนี่ อันนี้เห็ดเมาเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวจะว่า เออ เห็ดละโงกเมืองไทย มันเหมือนเห็ดละโงกเมืองไทยเด้อจ้ะเด้อ แต่ว่ามันเป็นเห็ดเมาค่ะ ดูให้ดีค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ คุณตาบทจะไปก็ไปรีบเลย นี่แหละค่ะ ถ้าเต็มถังยายก็เอาไปไม่ไหวเด้อ อันนี้ได้ครึ่งถังก็กระเดือกตามคุณตา เอา ทางมันยิ่งแต่รกไปหน้าเด้อ เมื่อก่อนมันเป็นเขาตัดไม้ใหม่ๆ ปีที่ว่าเบอร์รี่มีให้เก็บปีแรก โอ้โห ทางโล่งเตียน ไปง่ายมาง่าย ตอนนี้จะหลงทางเลยค่ะ ถ้าว่าไม่ชินป่าจริงๆ อ่ะ เพราะว่ามันเข้าลึกมากิโลกว่า อุ๊ย อุ๊ย เนี่ย เดินก็ยาก เดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านเด้อพี่น้องจ๋า ยายทั้งกระเดือกทั้งหิ้ว ทั้งถุงทั้งถัง <laughs> ดูค่ะ ชีวิตเมียฝรั่ง ดอกนี้เกินแกงหรือยัง เห็ดพันธุ์นี้เอาไปนึ่ง อร่อยเด้อจ้ะเด้อ อันนี้อิโซฮาเปโร จะมีอีกพันธุ์หนึ่งเด้อ ดอกเล็กๆ อันนั้นกินไม่ได้ สีแดงๆ อ่ะ ก็ดูให้ดีๆ ด้วย ขาเล็กๆ เรียวๆ นะคะ ขาเขาจะตัน อันนั้นกินไม่ได้เด้อจ้ะ อันนี้กินได้จ้ะ ว่าจะพาไปเจอที่บ้าน โอ้ย ออกมาตั้งกิโลแล้วพี่น้องเอ้ย มันเดินยาก มาเด้อ เอาสวิงมาสอนฮวก ล้มลุกคลุกคลานมาอยู่เนี่ย คุณตาไปรอที่รถแล้วโทรหาแล้ว ถ้าไม่มาตามทางรถก็จะหลงป่าเด้อ เราก็เลยต้องมาแบบนี้จ้ะ ถ้าลุยป่าอันนั้นก็ลุบพุบพับพุบพับ ยิ่งจะนักใหญ่กลัวจะไปล้ม เอาไปตรงไหนล่ะอีทีนี้ เดี๋ยวโดดข้ามตรงนี้รอยคุณตา โดดข้ามมั้งนี่ ข้ามไหวบ่พี่น้องเอ้ย คือจะบ่ไหวละมั้ง วันทูที่ โอ้ย ไปบ่ได้ ข้ามไม่ได้พี่น้อง หัวเข่าไม่ดี ลงน้ำเด้อ อุ้ยรองเท้าบูทก็ เออ <laughs> จะไปได้ไหมนี่ ทั้งเห็ดทั้งถัง เออ โอ้ยโอ้ย นี่เด้อหาอยู่หากินพี่น้องเอ้ยชีวิตเอ้ยชีวิต คุณตามารับแล้วจ้ะ คุณตาบอกว่าทำไมไม่ว่ายน้ำมา คุณตาบอกว่ายน้ำมาว่ายน้ำมา นี่แหละค่ะ เราก็เป็นห่วงกันสองตายายด้วยจ้ะเด้อ ก็จะอยู่กันแบบนี้ละจ้ะ โอ้โห มันไกลมาก เหนื่อยไหม Onko väsynyt? Ota tähän kiinni ensin. Joo, molempia. เดี๋ยวเดี๋ยวเอาถุงออกก่อน แขน แขน Pieni hetki, papa.
Nyt lähdetään.
เดี๋ยวโอเค ไป ไปไปไป รีบค่ะ จะไปเอาปลานั่นแหละค่ะ โอเคค่ะ ทีนี้เจอกันที่บ้านจ้ะ ผลงานของพวกเราวันนี้ค่ะ ได้มา4 ถังครึ่ง อันนี้ครึ่งนะคะ ถังหนึ่งอยู่ที่เราทำเลือกทำความสะอาด เดี๋ยวไปดูกันค่ะ ที่ทำความสะอาด ยายสนกับคุณตาจะทำกันอยู่นอกบ้านเด้อค่ะ คุณตากำลังไปทำปลาอยู่ซื้อปลาซาดินสดๆเข้ามา อันนี้อีกถังหนึ่งค่ะ ได้มา4 ถังครึ่ง เสร็จแล้วเราก็จะเลือกใส่กล่องไปส่งค่ะ เอ้ยเดี๋ยวเขามาเอาค่ะ4 ถังวันนี้สำหรับออเดอร์วันนี้ค่ะ สวนผักของเราสะระแหน่ก็ไม่ได้ทำรุ่นไม่ได้ถอนหญ้าอะไรเลยรกเป็นดงแล้วค่ะ ตอนนี้รีบร้อนหาเงินกัน อย่างไรยายสนกับคุณตาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ คุณตาขยันมาก คุณตาไปเอาปลามาอบค่ะ โอเคนะคะ กราบขอบพระคุณมากๆ ทุกรัก ทุกไลค์ทุก love ทุกกำลังใจค่ะ ที่มีมาให้สำหรับยายสนเสมอมา ดูแลสุขภาพกันค่ะ เจอกันคลิปหน้าวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เราจะทำในถาดแบบนี้นะจ๊ะ